ทำงานมาเพื่อใช้เองอ่ะไม่ได้ทำงานมาเพื่อให้คนอื่นยืมเนี่ยเราก็จะไม่ให้เขายืมพอเราไม่ให้เขายืมเนี่ยความทุกข์ก็ไม่ไม่เกิดไอ้ตรงเนี้ยนะมันเป็นคำความคิดที่ผมว่ามันช่วยเราไม่ให้เอาเงินให้เขายืมอ่ะฮะเพราะงั้นเราจะ ใจบุญอ่ะ เอาเงินให้เขายืมเอาเพื่อนเอาเงินให้เพื่อนยืมเอาเงินให้กับคนนั้นคนนี้ยืมสุดท้ายเนี่ยไอ้ความทุกข์มาอยู่กับเราเพราะว่าเขายืมไปเนี่ยเขายังไม่คืนเราก็ทวงทวงไปดิมันก็ไม่ได้คืนนะแต่ถ้าเราเอาความคิดตรงนี้นะ หรือถ้าเราไม่คิดแบบนี้เราก็ต้องคิดแบบอื่นหรือเปล่าว่าเราทำงานเพื่อแบ่งปันให้ชาวโลกพอเขามายืมเราเออเราเอาไปให้ไปให้ไปนะและเราไม่ได้ไม่ได้แบบคิดว่า ไม่ได้คิดว่าทำงานมาเพื่อใช้เองเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำมาเพื่อแบ่งปันเราทำงานเพื่อช่วยมวลมนุษยชาติอ่ะ เราก็จะไม่ทุกข์นะ แต่ถ้าเราไม่อยากเขายืมเนี่ยให้เอาความคิดตรงนี้มาใช้กูทำงานมาเพื่อใช้เองไม่ได้มาให้มึงยืมซะหน่อย มันหยุดได้ ใช้ได้จริงๆนะ แนะนำเลย ท้ายสุดท้ายนะครับถ้าเราเงินไปให้คนอื่นเขายืมหรือว่าทำงานมาแล้วให้คนอื่นยืมเนี่ย เราก็จะมาทุกข์เองอ่ะจริงๆมันเห็นแก่ตัวบ้างก็ได้หรือเปล่า จริงและอีกอย่างหนึ่งนะไอเราเห็นแก่ตัวเนี่ยมันคือการช่วยเขานะให้เขาดิ้นรนอย่างสุดความสามารถของเขาดิ้นรนอย่างเต็มที่อ่ะการที่เราให้เขายืมเหมือนเรา ให้เด็กน้อยอ่ะไม่รู้จักทำมาหากินไม่รู้จัก สู้กับปัญหาที่เขาพบอ่ะสุดท้ายเขาก็จะไม่โตเขาก็จะไปไม่รอด บางทีการให้ยืมเนี่ยทำร้ายตัวเราเองแล้วยังทำร้ายเขาอีกด้วยนะครับ นี่คือคิงเอก